สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันต่อกับหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันครับวันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของตัวเหรียญของตัว Ethereum นะหรือว่า ETH กันบ้างว่ามีมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดยังไงสำหรับวันนี้นะครับก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีข่าวสำคัญอะไรมากราคาก็อาจจะ sideway ในกรอบนะแต่ว่าเทรนด์หลักๆตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงนะก็ยังราคาก็ยังค่อยๆซึมๆลงอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของหลายๆเหรียญไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือว่า Ethereum ก็ ค่อยๆซึมลงนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเราจะหาจังหวะแล้วก็ไอเดียในการเทรดยังไงบ้างนะครับก็อย่าลืมนะใครที่เกิดว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะในการทำคลิปวิดีโอ แนะนำความรู้แนะนำไอเดียในการเทรดแบบนี้เพิ่มเติมนะครับประมาณนี้ ก็จากรอบที่แล้วที่เราเคยคุยกันใน Ethereum ช่วงนี้เห็นไหม ตอนนั้นรู้สึกว่าเราน่าจะได้ sell กันมาตรงช็อตนี้นะในไลฟ์ล่าสุดที่ผมไลฟ์นะน่าจะจำได้ อังคารที่แล้วเราก็ sell กันมาช็อตนี้แล้วใครได้ buy มาตรงนี้ก็น่าจะได้เล่นช็อตเนี้ย แล้วเกิดใครไป sell ตรงนี้มาอีกก็น่าจะได้ช็อตนี้อีกแล้ว run มาได้ยาวเลยนะครับ run มาได้ยาวอยู่แล้วก็แนวนี้ก็เป็นแนวที่เด้งเด้งได้อยู่จนมาถึงแนวนี้นะครับปัจจุบันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หลุดไปหรือยังนะครับก็ ถือว่ากรอบที่ให้ไว้ของรอบที่แล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว กรอบในการเทรดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวเรามา อัปเดตกันในคลิปนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ภาพ ของกราฟในส่วนของ Time Frame Day กันก่อนครับ มุมมองของตัว Ethereum นะครับผมก็มองคล้ายๆกับ Bitcoin เมื่อวานที่พูดไปว่า ทรงเนี้ยมันอาจจะเป็นตัว diagonal ก็ได้ก็คืออาจจะเด้งเพื่อลงต่อหรือว่าลงต่อเลยนะครับถ้าเป็น diagonal ก็คืออาจจะลงไม่ได้แรงมากนะอาจจะทำแค่ new low และอาจจะดีดแต่ว่า Ethereum อาจจะไม่ได้หลุดนะอาจจะมาแค่เคลียร์ใกล้ๆ low แล้วก็อาจจะดีดนะครับแต่ว่า Bitcoin มันมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัว diagonal ก็อย่างที่ผมบอกว่าก็โชคดีหน่อยสำหรับขา buy นะแต่ถ้าเป็น ตัว impulse เนี่ยก็อาจจะโชคร้ายหน่อยสำหรับขา buy นะครับที่ใครที่ buy สะสมไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาระยะสั้นถ้าเอาปลอดภัยตอนนี้ฝั่ง buy อาจจะต้องรอดูก่อนนะครับยังไม่ค่อยเหมาะที่จะสะสมในการเทรดสำหรับใครที่ trading ระยะสั้นนะแต่ภาพระยะยาวก็ ยังพอลุ้นได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับทีนี้พอเรามาดูในส่วนของกราฟของ time frame day เนี่ยถ้าชุดนี้เป็นตัว diagonal จริงๆตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าชุดเนี้ยที่ rebound มาตรงนี้จบหรือยังนะครับ ก็ลองเช็คเบื้องต้นว่า ได้สัดส่วนหรือยัง เหมือนจะยังไม่ได้สัดส่วนนะครับยังมาไม่ถึงแต่ก็ ถ้ามันเป็นกฎของการอนุโลม ได้ไหมถ้าเอาจริงๆมันก็ควรจะถึงนะครับควรจะถึงแต่ถ้าไม่ถึง มันก็อาจจะเป็นในรูปแบบของชุดขึ้นอื่นนะครับก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับเพราะฉะนั้น เบื้องต้นเนี่ยถ้าจะให้ถึงก็อาจจะมีการตวัดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ค่อยทิ้งตัวลง ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับในมุมมองแล้วก็ไอเดียนี้นะครับเพื่อ ตอนนี้ในส่วนของ time frame day ของตัว Ethereum เนี่ยอยู่กลางๆนะ ก็ยังไม่ได้ขึ้น overbought นะครับจากชุดที่เด้งขึ้นมารอบล่าสุดแท่งเทียนกับตัวชุดนี้รู้สึกว่า ยังไม่มีนะมีแต่ไส้เทียนที่เบรกเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราดูกราฟเบื้องต้นเนี่ย day ก็คือขาลงนะยังมีโอกาสที่จะลงได้อีกนะอยู่ที่ว่าจะเด้งก็ลงต่อหรือว่าลงไปเลยนะครับตอนนี้เป็นไอเดียแบบนี้เพราะฉะนั้น แนวรับด้านล่างมีโซนที่รอทดสอบอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีแนวไหนบ้างครับแล้วก็ ในส่วนของสัญญาณ indicator นะครับ ก็ยังไม่มีตัว สัญญาณอะไรที่บ่งบอกชัดเจนนะสำหรับ time frame day นะ เพียงแค่ว่าถ้าลงมาชุดเนี้ย แล้วมีการตบหลุดโลก็อาจจะเกิด divergence ชุดนี้ได้นะครับของตัว RSI นะครับ ประมาณนี้ อาจจะเราไปดู time frame 4 ชั่วโมงบ้างครับ เรามาดูในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยตอนนี้มีการพักตัวออกข้างนะพักตัวออกข้างมาสักพักแล้ว นะครับ ก็ยังมีโอกาสนะที่จะปรับตัวลงต่อตามเทรนหลักนะครับและแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยตรงโซนแนวรับเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะเด้งหรือว่า rebound ได้เพราะฉะนั้นใครที่จะสวนก็อาจจะหาจังหวะเล่นสั้นๆได้นะครับแต่ว่าเทรนหลักเนี่ย ฝั่ง sell ยังได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นชุดเนี้ย4 ชั่วโมงเนี่ย day เมื่อสักครู่นะ day ยังไม่ได้ overbought นะ day ยังไม่ได้ overbought นะครับแต่ว่า4 ชั่วโมงเนี่ยมันลงมา oversold แล้ว day ไม่ได้ overbought 4 ชั่วโมงลงมา oversold เพราะฉะนั้นตอนนี้มันบ่งบอกว่าถ้าระยะสั้นเนี่ย ถ้าเราจะ sell เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าราคาของ 4 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ในโซน oversold นะครับ แต่ถ้าราคาเนี่ยมีการหลุดโซนแนวรับ ที่ประมาณ1254เมื่อไหร่นะครับก็คือโซนนี้1254เมื่อไหร่ ฝั่งขาลงเนี่ยจะกลับมาได้เปรียบเต็มตัวนะมีโอกาสลงมาทดสอบ trend line โซนด้านล่างแล้วก็แนวรับด้านล่างสูงมากเพราะฉะนั้น ใครที่ติด buy อยู่นะครับตอนนี้ ก็หวังว่าระยะสั้นเนี่ยให้ราคามันดีดขึ้นไปก่อนนะดีดขึ้นมาทดสอบตรงโซนนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเด้งแบบนี้ก็ได้นะอาจจะเด้งสั้นๆเพื่อลงต่อนะแรงซื้อยังดูน้อยอยู่อาจจะรอข่าวสำคัญพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าแรงๆหน่อยก็อาจจะมาตรงนี้ ก็ลงต่อส่วนตัวเนี่ยมองว่าถึง rebound ขึ้นมาก็ยังมองว่าเป็นการ rebound เพื่อลงต่ออยู่เพราะว่า เทรนหลักๆตอนนี้ มันยังดู ออกไปทาง sideway แล้วก็ออกน้ำหนักไปทางลงนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยถ้ามีแนวรับที่สำคัญก็ยังลุ้นเด้งได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้4ชั่วโมงเนี่ย บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะเด้งนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มองว่ารอบเด้งของ4ชั่วโมงหรอกเพราะว่า ก็ถ้าไม่ระวังเนี่ยบางครั้ง4ชั่วโมงอาจจะกระชากหลุดลงมาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็แท่งเทียนกลับตัวของ4ชั่วโมงตอนนี้ก็คือ จริงๆมันเหมือนจะมีตรงนี้นะแต่ว่า มันก็ไม่ได้กลับตัวตอนนี้ถ้าเอามาดูตรงนี้อีกรอบนึงเนี่ย ก็ต้องเบรก1308ซึ่งมันก็อีกค่อนข้างไกลอยู่นะที่จะมาเบรกตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น ภาพระยะสั้นของ4ชั่วโมงกับ day ก็ ขาลงก็ยังได้เปรียบนะครับทีนี้เรามาดู1ชั่วโมงบ้างครับ ในส่วนของ time frame 1ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ ลงมา oversold แล้วราคาลงมา oversold แล้ว ส่วนตัวก็มองว่าถ้าใครจะสวนเนี่ยก็ยังลุ้นรอบเล่นรอบเด้งของ1ชั่วโมงได้นะแต่ว่าตรงนี้ราคามันกักๆอยู่ผม ดูไม่ค่อยออกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า มันจะดีดให้ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าถามว่าตรงนี้มีโอกาสดีดได้ไหมก็มีนะมีโอกาสดีดนะ มีโอกาสดีดให้สักรอบหนึ่งของ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเสี่ยงเล่นตรงนี้อาจจะรอ แท่งเทียนกลับตัวของ1ชั่วโมงซึ่งมันอยู่ตรงนี้เลยเป็นโซนแนวต้านพอดีเพราะฉะนั้น ก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะถึงแม้ว่ามันจะกลับตัวตรงโซนแนวต้านตรงนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นเทรนขาลงมามันมีโอกาสที่จะย่อนะอาจจะย่อมายก low หรือว่าย่อมาหลุด low อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าใครจะไล่ buy ตรงนี้ให้มาตั้งรับ buy ที่โซนแนวรับด้านล่างจะ มีโอกาส ลุ้นทำกำไรได้ง่ายกว่าครับดีกว่าไล่ซื้อโซนด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาโซนด้านบนตรงนี้ หน้า sell น่าสนใจนะครับ หน้า sell น่าสนใจเพราะฉะนั้น เบื้องต้นนะถ้าตรงนี้มีการ rebound เนี่ยแนวเนี้ยแนวต้านนี่อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะอาจจะเป็นการชนย่อแล้วมาชนตรงนี้อาจจะย่อแรงๆตรงนี้นะครับมองไว้แบบนี้หรือว่า ถ้าเกิดว่า แบบว่าโหดๆเลยอาจจะชนแค่แนวนี้แล้วก็ร่วงลงมาโซนนี้นะครับมองไว้แบบนี้อยู่ที่ว่ามันจะย่อตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นการแค่ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นก็อาจจะ ถ้าเข้าเลยก็อาจจะใช้ในการเข้าเล่นสั้นๆนะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาชัวร์ก็ รอแท่งเทียนกลับตัวนะครับรอแท่งเทียนกลับตัวแต่ตอนเนี้ย1ชั่วโมงมัน oversold เนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยอยากให้ sell ตรงโซนนี้เท่าไหร่นะถ้า sell ก็เล่นสั้นๆนะครับที่1287แล้วก็แนวต้านถัดมานะครับก็ อยู่ที่1298แล้วก็แนวต้านแข็งๆเลยนะครับแข็งขึ้นมาหน่อยนะก็คือ1310เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งนะครับก็ มีโอกาสแล้วที่ราคาขึ้นมาทดสอบแล้วอาจจะมีการย่อตัวแบบนี้ ได้นะครับเพราะฉะนั้น ตอนเนี้ย ก็ถ้าฝั่ง sell นะก็ยังลุ้นได้แต่อย่างที่โมบอกว่าถ้าจะเอาให้ชัวร์เนี่ย ก็รอ1ชั่วโมงขึ้น overbought ก่อนซึ่งมันอาจจะมา overbought ที่โซนนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้อาจจะย่อลงมาแล้วก็ดึงขึ้นไปเนี้ยอาจจะทำให้1ชั่วโมงเนี่ย overbought ที่โซนเนี้ยแล้วค่อยหาจังหวะที่มีแท่งเทียนกลับตัวของ1ชั่วโมงเพื่อเล่นกินลงมาอาจจะได้ขายใกล้ๆ low เดิมหรือว่าโซนสีเขียวด้านล่าง นะครับ ประมาณนี้ สำหรับฝั่งขา sell นะส่วนฝั่ง buy นะ ถ้าตรงเนี้ย ราคาย่อลงมาก็จะหาจังหวะเล่นง่ายกว่านะแต่ตรงเนี้ยอาจจะปล่อยแล้วรอดูไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคามีการทิ้งตัวลงมาเนี่ยตรงนี้ทิ้งตัวลงมาเลยนะแต่ถ้าราคาขึ้นไปทดสอบโซนแนวต้านแล้วเนี่ย แนวรับตรงเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะให้มารอดูที่โซนด้านล่างเลยนะครับแนวรับตรงนี้เราอาจจะยกเลิกให้มารอดูที่โซนแนวรับล่างเลยแต่ถ้าเกิดว่าราคายังไม่ได้ทดสอบโซนสีแดงอาจจะขึ้นมาแค่นี้ แล้วลงต่อเนี่ยผมมองว่าโซนนี้ยังมีโอกาสที่จะดีดสู้ได้นะครับแต่ว่าก็ ถ้าจะดีดแรงก็คือราคาต้องไม่ได้หลุดโลประมาณ1250นะครับเพราะฉะนั้น125ประมาณ12เท่าไหร่1220นะครับประมาณโซนนะครับที่1220ก็คือเป็นโลเดิมตรงเนี้ยตราบใดถ้าเกิดว่าราคายังไม่หลุดตรงเนี้ยแนว1248ตรงเนี้ยยังลุ้นที่จะเด้งกลับไปแรงๆได้หรือว่าอาจจะกลับไปในโซน sideway ได้เพราะฉะนั้น ก็ถ้าโซนนี้มีแท่งเทียนกลับตัวแล้วยังอยู่ในโซนในกรอบที่ผมบอกฝั่งขา buy ก็ยังลุ้นเล่นรอบเด้งได้นะครับเล่นรอบเด้งได้ โซนแนวรับตรงนี้ก็คือ1247นะครับ1247แต่ถ้าหลุด1220ลงไปเนี่ย คราวนี้อีเธอเรียมก็จะดูน่ากังวลเลยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ราคาจะ panic ลงแรงๆได้นะครับแนวรับโซนด้านล่างนะครับที่เราทดสอบอยู่ก็คือ1199ก็คือตีซัก 1,200 เป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจนะที่ราคามีโอกาสที่อาจจะลงมาแบบนี้เด้งแล้วก็ลงมาแบบนี้แล้วอาจจะดีดแรงๆได้นะโซนเนี้ยหรืออาจจะมาดีดแรงๆที่โซนเนี้ยมัดรวม2โซนนี้ไว้ครับเพราะฉะนั้น ตรง2โซนเนี้ยน่าสนใจครับที่ราคาประมาณ 1,200 กับ 1,141 เหรียญโดยประมาณนะอันนี้ตีซัก1240 ถึง 1200 เป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจนะก็อาจจะแบ่งโซนเป็นประมาณนี้ที่มีลุ้น ที่จะเล่นรอบเด้งได้อยู่นะครับเล่นรอบเด้งได้อยู่ของอีเธอเรียมนะ ซึ่งจะเด้งไปผ่าน high หรือว่าลงต่ออันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันณตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้กราฟมันบอกได้ประมาณนี้ครับแต่ถ้าโหดๆเลยแล้วก็ลงลึกๆเลยเนี่ย อาจจะลงมาถึงโซนแนวรับด้านล่างนะครับซึ่งผมมองว่า มันค่อนข้างลึกก็มาจะใกล้ๆกับโซน low เดิมนะครับซึ่งผมมองว่า ไม่น่าจะมาแรงถึงขนาดนี้นะอาจจะ มีความเป็นไปได้แหละแต่อาจจะไม่ใช่ภายในวัน2วันนี้นะอาจจะเป็นหลังจากที่ทราบข่าวตัวเลขสำคัญต่างๆไปก่อนอาจจะ มาถึงโซนนี้ได้เพราะฉะนั้นโซนแนวรับลึกๆเลยนะครับของ Ethereum นะที่เราทดสอบอีกเหมือนกันก็คือ 1,100 1,011 เหรียญแล้วก็ 1,060 นะเป็นโซนที่ลึกๆเลย นะครับแต่ต้องหลุดโซนนี้มาก่อนแนวรับตรงนี้จะค่อนข้างแข็งนะครับค่อนข้างแข็งแล้วก็ ถ้ามาถึงตรงนี้ก็ใครจะเล่นฝั่ง buy แล้วก็วาง cut ที่ low เดิมนั่นก็คือ8878นะเป็นโซนที่เราจะวาง cut กันนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Ethereum นะถ้ายังอยู่ในกรอบเนี่ยก็ยังลุ้นรอบ rebound ได้อยู่แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ย ราคาอาจจะมาโซนด้านล่างนะครับสำหรับ Ethereum แผนก็ประมาณนี้ ก็น่าจะ พอเห็นภาพแล้วก็ได้ไอเดียอยู่นะตอนนี้เบื้องต้นระยะสั้นเนี่ยอาจจะดีขึ้นมาทดสอบโซนสีแดงก่อนก็ได้นะครับตอนนี้ถ้าดูทรงกราฟแล้ว นะครับประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้หรือว่าอยากให้ปรับเปลี่ยนอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับอย่าลืมครับช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับก็คือถ้าเกิดใครสนใจเรื่องคริปโตก็มาตามที่เพจนี้ใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับอื่นๆเพิ่มเติมก็มาตามที่เพจ ตามผมลงทุนได้นะครับแล้วก็ใครที่สนใจในส่วนของเนื้อหาของคลาสเรียนนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้สุดท้ายก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ